กาละครั้งหนึ่ง ในป่าลึกที่เงียบสงบ มีราชาผู้ยิ่งใหญ่ชื่อว่าสิงโตเจ้าป่า ทุกเช้าเขาจะยืนอยู่บนโขดหิน มองดูป่าด้วยความภาคภูมิใจ เพราะสำหรับเขาความสงบคือสิ่งที่ดีที่สุดในโลก แต่อยู่มาวันหนึ่ง เสียงหัวเราะเจื้อยแจ๋วก็ดังขึ้นจากบนต้นไม้ เป็นเจ้าลิงจ๋อจอมขี้เล่นที่กำลังเล่นมุกตลกให้ตัวเองฟัง เสียงหัวเราะของมันดังไปทั่วป่า จนสิงโตต้องสะดุ้ง วันรุ่งขึ้น สิงโตจึงเรียกสัตว์ทั้งป่ามาประชุม เขาพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า ป่าต้องเงียบ ไม่มีเสียงหัวเราะ แต่ในหมู่สัตว์นั้นมีเต่าตัวหนึ่งพูดขึ้นว่า บางทีความสุขเล็กๆ ก็สำคัญไม่แพ้ความสงบนะขอรับ สิงโตครุ่นคิดแล้วจึงตัดสินใจให้ลิงจ๋อเล่นตลกให้ดูสักครั้ง ลิงไม่รอช้า กระโดดไปมาเล่าเรื่องฮาจนสัตว์ทั้งป่าหัวเราะกันลั่น แม้แต่สิงโตยังเผลอหัวเราะออกมาดังๆเลย หลังจากวันนั้นป่าก็เปลี่ยนไป มีเสียงหัวเราะ เสียงเพลง และความสุขเต็มไปหมด แต่ก็ยังคงมีความเคารพและความสงบอยู่เช่นเดิม และสิงโตเจ้าป่าก็ได้เรียนรู้ว่าเสียงหัวเราะนั้นไม่ได้ทำลายความสงบเลย แต่กลับเติมเต็มหัวใจของทุกชีวิตในป่าให้เบิกบาน จากนั้นมาเขาก็กลายเป็นราชาผู้ยิ้มได้เสมอ